Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Good Night ผ่อนคลายกล่อมใจและดำดิ่งไปกับความหมายของชีวิต
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Good Night Podcast ที่จะมาส่งคุณเข้านอน กับเรื่องราวของการค้นหาความหมายชีวิต ในเชิงปรัชญา หรือแนวคิดในแง่มุมต่างๆ ผ่านการออกแบบเสียง ที่จะกล่อมให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ละทิ้งทุกเรื่องกังวลใจ และมี Good Night ก่อนหลับไหลในคืนนี้ ก่อนอื่น อยากให้ทุกคนหลับตาลงช้าๆ ปลดพันธนาการความคิดต่างๆ ในสมองที่แล่นไปแล่นมาตลอดวัน นึกถึงเพียงร่างกายของเราที่นอนราบสัมผัสเตียงนุ่มๆ ค่อยๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า และลองหายใจสูดรับเอาอากาศบริสุทธิ์ที่อบอวลทั่วบริเวณห้องดู รู้สึกสบายขึ้นไหม เวลาของวันนี้ได้หมดลงแล้ว และคุณเองก็พยายามได้ดีมาก ในสังคมแห่งโลกยุคปัจจุบัน ที่ทุกคนพร้อมใจกันบูชาความสำเร็จ ความมุ่งมั่นและทะเยอทะยานเพื่อเป้าหมายของตนเอง จึงกลายเป็นคุณสมบัติที่ทุกคนพึงมี และเรารู้ว่าคุณเองก็มีคุณสมบัติเหล่านั้น แม้จะพบเจอความล้มเหลว หรือประสบกับความผิดหวัง เมื่อเรื่องราวไม่เป็นดั่งใจ ขอเพียงแค่ยังยืนหยัดและลุกขึ้นเผชิญหน้ากับความท้าทายต่อไป นั่นก็เป็นหลักฐานยืนยันว่าเรายังมีโอกาสสร้างความฝันให้กลายเป็นจริง อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จที่ใครต่อใครต่างเทิดทูนบูชา ก็อาจบีบให้ใครสักคนกำลังทุกข์ทรมานในหัวใจ ด้วยความกดดันทั้งจากตัวเองและสังคมรอบข้างเช่นกัน ใครสักคนที่ทนทุกข์อยู่นั้น คือคุณด้วยหรือเปล่า Mission to the Moon Good Night ใน อี พี นี้ ขอให้เราชี้มุมมองใหม่ ผ่านปรัชญาญี่ปุ่นที่ว่าด้วยศาสตร์แห่งการปล่อยวาง เพราะข้อเท็จจริงมีอยู่ว่า มนุษย์เดินดินทุกคนไม่อาจเข้าควบคุมทุกสิ่งให้เกิดขึ้นดำเนิน หรือจบลงอย่างใจนึก ราวกับเวทมนต์ดลบันดาลได้ ดังนั้นจะดีกว่าหรือไม่ หากเราลองปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วหันหน้าโฟกัสในสิ่งที่เราสามารถดลบันดาลได้ด้วยมือตัวเองแทน ญี่ปุ่นหนึ่งในดินแดนที่มีความรุ่มรวยทางวัฒนธรรม เทคโนโลยี ตลอดจนแนวคิดปรัชญา ไม่ว่าแต่ละแนวคิดของพวกเขาจะผ่านพ้นกาลเวลามาเนิ่นนานแค่ไหน ก็ยังคงประยุกต์เข้าใช้ได้กับชีวิตคนในยุคปัจจุบันเสมอ ทว่าในขณะที่ชีวิตของชาวญี่ปุ่นดูจะเพียบพร้อมไปเสียทุกด้านในสายตาคนนอก แต่ความเป็นจริงแล้ว ความเครียดที่เกิดขึ้นจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ต่างๆ เช่น ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ก็ทำให้พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง อันเป็นหัวใจหลักของปรัชญาแห่งการปล่อยวาง หรือที่เรียกเป็นวลีในญี่ปุ่นว่า ชิกะตะกาไน ชิกะตะกาไน ซึ่งมีชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่าโชกาไน คือวลีที่เกิดจากการนำคำที่มีความหมายต่างกันมาประกอบรวมกัน จนกลายเป็นความหมายใหม่อันลึกซึ้ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความคิดของคนญี่ปุ่นที่ชวนให้น่าคบคิดได้เป็นอย่างดี ชิคาตะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าหนทาง หรือวิธีการ ส่วนใน หมายถึงไม่มี ดังนั้น หากลองแปลตรงตัว วลีนี้จึงหมายถึงไม่มีหนทาง ซึ่งสื่อถึงความรู้สึกที่ว่าไม่มีหนทาง หรือวิธีการใดที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ อันหนึ่ง อาจแปลเป็นวลีภาษาไทยเพื่อให้ทำความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นว่าช่วยไม่ได้ หากลองเปรียบเทียบกับฝั่งตะวันตก ก็เหมือนกับเวลาที่เรามักจะเห็นปฏิกิริยาของฝรั่ง ที่แสดงต่อเหตุการณ์หนึ่งตามภาพยนตร์หรือชีวิตจริง ด้วยการเลิกคิ้วพร้อมกับพูดว่า That's life it can't be helped หรือไม่มีก็ยักไหล่แล้วกล่าวว่า it is what it is นั่นเอง ปรัชญาชิกตะกะไนนั้น แน่นอนว่าสอดคล้องกับแนวคิดของศาสนาพุทธนิกายเช่น ที่มุ่งเน้นสอนให้คนรู้จักให้ความสำคัญ อย่างที่สุดกับการยอมรับช่วงเวลาที่เรียกว่าปัจจุบัน หรือเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ณขณะนั้นๆ แก่นแท้ของปรัชญานี้ จึงอยากสนับสนุนพวกเราทุกคน ให้ใช้ชีวิต ด้วยการยอมรับความจริง แม้อาจเป็นเรื่องยาก และทำความเข้าใจว่า บางครั้ง บางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และเรื่องบางเรื่อง ก็อยู่เหนือการควบคุมของเรา ฉะนั้น เราจึงต้องหัดเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่น เพื่อจะได้ก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างสง่างาม ด้วยเหตุนี้เอง ชิกตะกะไนจึงเป็นแนวคิดทางปรัชญาญี่ปุ่นที่มีอิทธิพล สามารถประยุกต์ใช้ได้ในหลายๆแง่มุมของชีวิตมนุษย์และสังคม ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการทำงาน การดำเนินธุรกิจ การสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนรอบข้าง รวมไปถึงทัศนคติส่วนบุคคล ซึ่งแนวคิดชิคตะกะไนนี้ ก็มักจะถูกยกขึ้นมาทดสอบใจคนญี่ปุ่นผ่านเหตุการณ์ต่างๆในประวัติศาสตร์เสมอ นับตั้งแต่ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ลามไปถึงภัยอันตราย อันเกิดจากน้ำมือมนุษย์ด้วยกันเอง อาทิการทิ้งระเบิดปรมาณูณจังหวัดฮิโรชิมากับนากาซากิ ช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้น เป็นที่รู้กันดีว่าเขตที่ตั้งของประเทศญี่ปุ่นนั้นเสี่ยงต่อการประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติในหลากหลายรูปแบบ เช่น พายุไต้ฝุ่น หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งแผ่นดินไหวและสึนามิ ณ ภูมิภาคโทโฮกุเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ที่ชาวญี่ปุ่นล้วนรวมตัวช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต้องจัดการกับความเสียหาย พร้อมรับมือกับความสูญเสียในเวลาไล่เลี่ยกัน โดยไม่เกิดเหตุการณ์ชวนหนักใจซ้ำ อย่างการฉวยโอกาสปล้นสะดมเลย เหตุการณ์เลวร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนหน้าประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะภัยธรรมชาติก็ดี หรือภัยมนุษย์ก็ดี แสดงให้เห็นว่ากว่าจะผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ได้ คนญี่ปุ่นล้วนต้องยึดมั่นแนวคิดชิกตะกันในไว้มั่น แล้วเผชิญหน้ากับความท้าทายนับไม่ถ้วนที่ทดสอบถึงความอดทน ทั้งความสามารถในการยอมรับในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมักเห็นคุณสมบัติที่มีพ้องต้องกันในตัวคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นความเข้มแข็ง และการยืนหยัดก้าวไปข้างหน้าต่อ แม้จะผ่านพ้นความยากลำบากมามากมายแค่ไหน อย่างไรก็ตาม น่าเสียดายที่ shikataganai กลับกลายเป็นแนวคิดปรัชญาที่ไม่ได้ถูกมองในแง่ดีเสมอไป เพราะในสายตาของคนญี่ปุ่นบางกลุ่มก็รู้สึกว่า shikataganai หรือที่แปลเป็นภาษาไทยว่าช่วยไม่ได้ ไม่ใช่คำพูดที่มีไว้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ หรือมอบกำลังใจที่ใครต่อใครล้วนต้องการมากที่สุดขณะกำลังเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก หากแต่เป็นเพียงแค่คำปลอบใจที่โน้มน้าวให้ทุกคนทำใจยอมรับสถานการณ์และไปต่อ การทำอะไรไม่ได้ นอกจากทำใจยอมรับ ก็ทำให้บางครั้งปรัชญานี้ถูกตีความว่าสนับสนุนให้ผู้คนยอมจำนน จนกลายเป็นผู้พ่ายแพ้ และร้ายแรงถึงขั้นที่บทความหนึ่งจากหนังสือพิมพ์ The Japan Times เคยขนานนามแนวคิด shikataganai นี้เอาไว้ว่าเปรียบดังคำสาปแช่งที่คอยล้างสมองให้เราทุกคนหยุดความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลง ทว่าในขณะเดียวกัน อีกหนึ่งบทความจากหนังสือพิมพ์เดียวกันก็แย้งว่า shikataganai เป็นเพียงแนวคิดที่อยากสนับสนุนให้มนุษย์เรารู้จักให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตในช่วงเวลาณขณะนั้นเท่านั้น ไม่ใช่คำสาปแช่ง หรือข้อความล้างสมองให้ทุกคนกลายเป็นผู้พ่ายแพ้แต่อย่างใด เพราะการไม่โต้ตอบอะไรหลังจากผ่านการยอมรับความจริงได้ ไม่ได้หมายความว่ามันจะนำมาซึ่งความเสี่ยง หรืออาจได้รับผลกระทบเลวร้ายยิ่งกว่าตามมา หากแต่หมายถึงการหยุดชะลอ เพื่อจะได้หันมาตั้งใจเกื้อมุมตัวเอง ด้วยการเรียกสติพลังและปัญญากลับมาแก้ปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยสวัสดิภาพ จะเห็นได้ว่า แม้ shikataganai จะถูกตีความออกมาในแง่ลบ แต่ก็ยังมีคนที่เชื่อมั่นและพยายามทำความเข้าใจให้ลึกถึงแก่นแท้ แล้วตีความเผยแพร่สู่สาธารณชนในแง่ดีออกมา เช่นเดียวกับชายผู้ที่ทำงานด้านการบำบัด แบบการยอมรับและสร้างพันสัญญาหรือ เอ ซี ที อย่างนิกโรเทนแกตเตอร์ที่เชื่อมั่นปรัชญา shikataganai เพราะแนวคิดของมันสามารถสนับสนุนศาสตร์แห่งการบำบัดรักษาได้เป็นอย่างดี นิกอธิบายว่า เอ ซี ที คือการบำบัดพฤติกรรมทางปัญญาที่เน้นการเจริญสติ โดยถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เช่น ความทุกข์ของมนุษย์ล้วนเป็นเรื่องปกติ และเป้าหมายของ เอ ซี ที ไม่ใช่การลดอาการ หากแต่เป็นการให้ความสำคัญกับสิ่งที่ควบคุมได้ หรืออยู่ในขอบเขตความสามารถของเราเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทาย ก็เหมือนกับหัวใจหลักของปรัชญาชิกตะกนัยนั่นเอง ผมกับคู่ครองของผมต้องต่อสู้กับปัญหาที่มีลูกยากอยู่หลายปี นิกเล่าเพิ่ม และนั่นทำให้เขายอมรับไม่ได้ อยู่ระยะหนึ่งเลยทีเดียว เขาตั้งคำถามซ้ำไปซ้ำมาว่า ทำไมต้องเป็นฉัน เพราะในขณะที่ครอบครัวอื่นไม่เห็นจะเผชิญกับปัญหานี้ เขากับคู่ครองกลับต้องเจอ จนก่อเกิดเป็นความรู้สึกไม่ยุติธรรมในชีวิตในใจเขา แต่สุดท้ายเขาก็ผ่านมันมาได้ โดยการยอมรับความรู้สึกไม่ยุติธรรมเหล่านั้น ไม่เมิน ไม่ปัดมันทิ้ง หรือไม่ซุกซ่อนไว้ในใจ ทำเหมือนว่าไม่เป็นไร นี่เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด ยอมรับไม่ได้ หมายถึงยอมแพ้ หลังจากที่ยอมรับได้แล้ว เขากับคู่ครองก็เข้ารับการปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเสาะหาสิ่งที่ทำต่อไป จนกระทั่งตอนนี้ พวกเขาก็สามารถสร้างครอบครัวในอุดมคติได้ในที่สุด เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในช่วงชีวิตที่ผ่านมาของนิก จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเชื่อมั่นในชิกตะกนัย เพราะไม่ใช่แค่เขาทำงานด้านการบำบัด ที่มีหนทางการรักษาคล้ายคลึงกับแนวคิดปรัชญานี้ เขาถึงเข้าใจง่ายกว่าคนอื่น แต่เพราะเขาได้นำหลักปรัชญานี้เข้ามาปรับใช้ในชีวิตจริงเมื่อประสบปัญหาด้วย เขาถึงก้าวข้ามผ่านเรื่องยากๆมาได้จนถึงวันนี้ อย่างไรก็ตาม การฝึกคิดแบบปรัชญาชิคตะกนัยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเร่งรีบได้ การยอมรับและปล่อยวางปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ จะใช้เวลานานแค่ไหน ขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคลเป็นสำคัญ เพราะการจะบรรลุในวัตถุประสงค์ของคำสอนปรัชญานี้ได้ ต้องอาศัยทั้งความอ่อนน้อมถ่อมตน และความเต็มใจที่จะยอมละทิ้งความปรารถนาที่จะเข้าควบคุมอย่างแท้จริง ถ้าเรายังปล่อยวางไม่ได้ ขอเพียงแค่รู้ตัวและยอมรับว่าณขณะนี้เรายังทำไม่ได้ แค่นี้ก็ดีมากแล้ว สำหรับคนวัยทำงานอย่างเราที่โหยหาความสำเร็จในความฝันหรือเป้าหมาย แน่นอนว่าก็อาจต้องประสบปัญหาที่ว่าผลลัพธ์การทำงานไม่เป็นตามแผน โปรเจกต์ติดขัด หรือการสัมภาษณ์เจรจาต่อรองกับคู่ค้าไม่เป็นผล ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกไม่สบายใจจนเหมือนจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้ การหายใจเข้าลึกๆก็สามารถช่วยดึงสติที่กระเจิงไปไกลให้กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง แม้สภาพสังคมและคนรอบข้างจะมีอิทธิพลในการสร้างแรงกดดันต่อตัวเรา แต่ให้ตระหนักไว้เสมอว่านั่นเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้อย่างแน่นอนนับตั้งแต่ตอนนี้ คือการหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะการเปรียบเทียบผู้อื่นก็เปรียบเสมือนเครื่องมือทำลายตัวเองดีๆนี่เอง หากเรามีสติรู้อยู่กับปัจจุบัน และค่อยๆลดแรงกดดันจากภายในตัวเอง เช่น หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น นั่นก็เหมือนกับว่าเราได้เริ่มต้นก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการปล่อยวางแล้ว หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยคุณรู้สึกผ่อนคลาย และหลับสบายขึ้นนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป Good night ครับ